สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวตามใจวันนี้ เที่ยวตามใจจะพามาชม มอเตอร์ไซค์โบราณ พระยี่ห้อ Raleigh นะฮะ เป็นของน้องเขยครับ รถคันนี้เขาก็เป็นการยิงโครงขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ผสมผสานกับเครื่องยนต์ แล้วก็อุปกรณ์ ที่เลียนแบบของเก่านะครับ เนี่ยเคยเห็นไหม แต่สมัยโบราณนะครับเป็นแต่ นี่นะฮะเสียง เคยเห็นกันไหมเอ่ย ตัวนี้เป็นระบบ ไฮดรอลิก หล่อเลี้ยงกระเดื่องวาล์วนะครับ นี่ก็เป็น ถ่านหินสำหรับ นี่ สำหรับจุดไฟหน้า ตัวนี้เป็นโมเดลปี 1932 นะครับ
เช็ดตัวทาแป้งก่อนเร็ว แป้งมันเอาในห้องน้ำก็ได้ในกระเป๋านี่ก็มี มาเร็วเช็ดก่อน
นี่เป็นถังดับเพลิงเก่าพศอะไรไม่รู้ รุ่นนี้เป็นเกียร์มือนะครับ นี่การทำงานของการกระตุก ไม่ธรรมดาเลยนะ กี่เกียร์ กี่เกียร์สี่เกียร์ นี่นะครับเป็นเกียร์ ภูมิปัญญาคนสมัยก่อนนะครับ เกียร์มือ อันนี้ก็เป็น มอเตอร์ไซค์งานแฮนด์เมดนะครับ โครงตัวถัง ยิงขึ้นมาเองนะเป็นรถของน้องเขยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็นของ Raleigh ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นระบบ ใช้ถ่านหินนะครับสังเกตดูจะมี ที่จุดไฟเหมือนหลอดตะเกียงนะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์มือนะครับ เกียร์มือ4 speed ถังดับเพลิง ตัวนี้เป็นแต่